โอเคผมเปิดเนื้อหาจากในนี้ตั้งแต่ผมพูดไปในคลิปผมอะผมเออจะไอเนี้ยจะคุยกับพี่แบบส่วนตัวแต่ไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ยเพราะว่าสร้างกลุ่มมาเพื่ออะไรอะ <laughs> คุยส่วนตัวเฉย
โอเคงั้นเราจะคุยเรื่องอะไรดีครับเปิดเปิดประเด็นได้เลย
อืม อ่ะเปิดประเด็นนะ
อ่ะเฮ้ย
อุ้ย นิ้วหลุดรอได้เลย
เอา
รอได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
รอเล่นรอเล่น
เฮ้ยแบบบอกว่านิ้วหลุดเหรอฮะเลย
นิ้วปลอมนิ้วปลอม <laughs> นิ้วปลอมคุณก่อนเลยเฮีย
อืม
คุณก่อนเลยเห็นเห็นพิมพ์อยู่เลยอะไรวะถูกรถชนปุ๊บบินมีซูเปอร์แมนเราเลยเลย
จะให้เปิดเรื่องอะไรวะ
อ่าเรื่องชีวิตพี่ก็ได้อ่ะ
เอาเรื่องชีวิตเลยเดี๋ยวเอาแบบง่ายๆเนาะเดี๋ยวเราแบบสรุปสรุปเราจะได้เข้าใจว่าแบบผมเป็นคนยังไงมากขึ้น
โอเคโอเคผมฟังแล้วนอนเลย
เอ่อ ช่วงเอ่อสมัยเด็กๆเนี่ยโอ้สมัยนู้นนี่คือแบบว่ามันก็ คือเราไม่ค่อยรู้จักใครแล้วเราเป็นเด็กๆใช่ไหมล่ะ แถมเอ่อคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็มีความแตกต่างจากเราอยู่
อ่า
อย่าอย่าอย่าใช้คำว่าเขาจากเราเราว่าแตกต่างจากเขา เราว่าแตกต่างจากเขา แบบว่าอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปนิสัยแบบเพื่อนสมัยนั้นก็คือแบบโอ้โหจะเกรี้ยวกราดกันแบบโอ้โหอยากโตไงเด็กอยากโตเนาะอืมแต่เราอะ ตรงติมติมอะเออ
ปกติไว้ก่อน
ตรงแบบไม่ค่อยเอ่อโรงเรียนที่เราไปอ่ะคือบอกชื่อโรงเรียนได้ไหมไม่บอกแล้วกันอ่าแต่ว่ามันเป็นเอ่อมันจะมีสองหมู่บ้านนะหมู่บ้านที่ผมอยู่กับหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งอีกหมู่บ้านหนึ่งที่พูดถึงอ่ะ มันมันจะมีโรงเรียนเราก็เลยไปเรียนที่โรงเรียนนั่น แล้วคนในหมู่บ้านนั้นอ่ะก็แบบ โอ้ ก็ ก็ ก็เกรี้ยวกราดอยู่ คือเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่
คือแบบเออเห็นหน้าปุ๊บจะกัดกันเลย
ก็จะเริ่มแบบว่า
หรืออะไร
<laughs> นึกว่าปากกัด
ได้
เอ่อด้วยความที่เราอะทรงติ่มๆอยู่แล้วพอไปอยู่ที่นั่นอะก็คือแบบว่าโอ้โหคุยกับใครไม่ได้เลยคุยยากมาก เพราะว่าเด็กสมแบบเด็กของที่นั่นอะคือเขาจะแบบว่า โอ้พ่อแม่ก็แบบหย่าร้างกันซะส่วนมากเออพ่อแม่ติดยากัน อะไรเงี้ยเออ
<laughs> อยากกันยุง
เขาก็แบบว่า เออมันมันแบบว่าง่ายคือเด็กเด็กที่นั่นเนี่ยจะใจเฮ้ยจะใจแตกแบบก็เลยกลายเป็นว่าแบบผมอะด้วยความที่แบบทรงแบบไม่ค่อยสู้คนก็เลยแบบโดนล้อตลอดเลยตั้งแต่เข้าสู่เด็กเล็ก
อ่า
ช่วงอนุบาลช่วงอนุบาลนี่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เราอะเป็นเหมือนเด็กแบบ มันเด็กปัญญาอ่อนเด็กพิเศษเงี้ยเออแล้วคนก็เลยแบบชอบมึงว่าเออเฮียนี่แม่งปัญญาอ่อนเงี้ยเฮียโง่เงี้ยเออเป็นภาษาเด็กอะไร
อ๋อ
พอขึ้นประถมมาก็แบบว่า ด้วยความที่เราอ่ะไม่ค่อยมีเพื่อนเราก็เลยแบบวาดรูป คุณนึกผมคือคือคือคุณนึกดูนะผมอะเป็นคนที่แบบไม่ชอบการเรียนเลยเว้ยคุณ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าแบบเรียนนะแต่มันแบบว่าเหมือนเราแบบขี้เกียจเออมันคือความขี้เกียจขี้เกียจมาก เราก็เลยวาดรูปในห้องเรียนครับ แล้วผมอ่ะไม่ใช่การแบบว่ามันมันไม่ใช่การที่เราเอาแบบว่า อ่าเอาสมุดมาเป็นแบบสมุดวาดรูปเงี้ยไม่กูฉีกออกมาแล้วกูก็วาดแล้วกูก็เก็บไว้ นอกจากวาดรูปแล้วพับกระดาษครับพับกระดาษเยอะมากๆแล้วคุณนึกภาพดูนะอย่างที่ผมบอก
อุ้ยพับอะไรบ้างครับ คุณพับอะไรบ้างครับ
ผมอะพับเยอะมากเลยสมัยนั้นอะไรดังบ้างอ่า อ่ารถรถกระดาษ
เออแล้วกระดาษอ่าแล้วก็
รถกระดาษเอาไว้เป่า
อ่า
ด้วยความที่พ่อแม่ไม่ค่อยอยากซื้อของเล่นให้เราเพราะว่าเขารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่ามีของเล่นของพี่สาวอยู่ถึงแม้ว่าของพี่สาวเนี่ยมันจะแบบว่า มันจะแบบว่า มันไม่ใช่ตุ๊กตาบาร์บี้นะคุณผมไม่ได้พูดถึงตุ๊กตาบาร์บี้แม่งพังแบบพังไปหมดแล้วอ่ะคุณนึกภาพดูนะ ผมกับพี่ผมอ่ะอายุห่างกันตั้งเยอะ ของเล่นของพี่ผมมันก็เลยจะแบบว่ามันก็เลยจะแบบเก่าไปมั่งเงี้ยก็เลยเล่นไม่ได้แต่ทีนี้เราก็แบบเห็นเพื่อนๆเขาแบบ
อ๋อ
ในห้องอ่ะมันจะต้องมีคนคนหนึ่งที่แบบมึงไฮโซอ่ะเออ มันก็จะชอบซื้อของเล่นมาใหม่ๆซื้ออะไรใหม่ๆที่แบบพวกเราไม่เคยรู้จักอ่าพวกกลัวเขามีตังค์ไงอารมณ์ประมาณนั้นเลยเว้ย
อ๋อ นี่อ่าอ่า เออนั่นแหละ
แล้วสมัยนั้นนะเด็กผู้ชายอ่ะคุณดูภาพเด็กผู้ชายสมัยนั้นมันคิดอะไรบ้างวะของเล่นชอบแบบอะไรอะไรบ้างอ่ะปืนไงปืนอาวุธอะไรพวกเนี้ยเออ สร้างเป็นปืนของเล่นโง่ๆที่ยิงไม่ได้ แต่คุณใส่แม็กได้คุณสามารถขึ้นลำกล้องได้
เออนึกว่าแบบ
คุณนึกภาพดู
นี่นี่พี่พี่นึกว่าแบบอ่ายิงไม่ได้เอาไว้ปลาอย่างเดียว
นะ
<laughs> บูมแมลงอ่ะ
มันแรงโยนฟิว มือรับมือรับมือคอนทอ
นั่นแหละ